น่าสับ
แล้วแต่ แกะได้แล้ว ต้มหอยกาบ เอาไปลาบพี่น้อง หอยกาบตัวใหญ่ๆ อยู่นี่ เนื้ออ้วนๆ ได้เมนูแซ่บอีกแล้ว เนื้องามอยู่มื้อนี้เฒ่า หลายโพด บ่แม่นน้อย
ๆ เหมือนบ่ธรรมดาเด้อนี่ ลาบจ้าลาบ ลาบกินกับผักกะเดา
เอา ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ว่าอันแช่เบียร์ไว้นะ
เอาถ่ายไหน เอา ใส่ยังไง
บ่ส้ม บ่ส้ม
บักนาว
เปรี้ยว
ธรรมดามันต้อง คันลาบต้องสับๆ ให้ละเอียดกว่านี้แน่
น่าสับ
แล้วแต่สูตรไผสูตรไผครับ กับข้าวบ่มีสูตรตายโต
มันโตส่ำนี้เนาะ บักนาวบ่พอเด้ บ่ส้ม
บ่มักส้มดอก
มันบ่เปรี้ยวเลย
มักเค็ม
ๆ บ่เค็ม ใส่กะปิหยังแล้วก็บ่เค็ม
ใส่น้ำปลาเข้าไป คันบ่เค็ม
นี่
นี่ได้ เฮ็ดแต่แนวเค็มๆ ได้กิน ชูรสเฮาเลย
โอ้ย เบิดเคิ่งกระปุกแล้ว
อ๋อ
เหลือเคิ่งเดียวนะ กระปุกหนึ่ง
ลาบกินกับผักสะเดา สะเดาก็ยอดงามๆ พี่น้อง ยอดกำลังน่ากินเลย อันผักชี ต้นหอมผักชี ซิมเบิ่ง ได้การยัง
แค่เนี้ย
แค่นี้ เข้ม เข้มติ
โอ้ ต้องเข้ม
แค่นี้นี่คือเข้มติ
สิใส่อีกพุ้นละ
น้ำปลานะ เปิด
สองทัพพีเหรอ
สองทัพพีเลยบ่เข้มอีก
ออกฤทธิ์ <laughs> ออกฤทธิ์มาแล้ว กินบ่ได้ละ
ซิมคำใหญ่ๆ แหม จังสิฮู้
มาแล้ว
เข้มแล้ว
เข้มแล้ว
นัวแล้วเนาะ
ได้การ ข้าวคั่วมาใส่
เหลือข้าวคั่ว โอ้ย ข้าวคั่วบ่ทันได้ตักอยู่
ได้การ ได้การ เอาไป นั่นไป
นั่น เสร็จแล้วพี่น้อง มากินนำกันครับผม ผักก็มีส่ำนี้แหละครับ ลาบหอยกาบพี่น้อง ข้อยก็ลืมแล้ว ใส่น้ำไปหลายโพด <laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง มากินนำกัน